เขามาหอดนั่งเฝ้าเลยพอแล้วบ่ยายเกด
เบิ่งแน่พี่น้อง
ดอกใหญ่ขนาดนอ
ดอกใหญ่หาดอกเต็มตายายเกดเด้อนี่
สองดอกแกงกินสองคนบ่เบิดได้พี่น้องเอ้ยมึงแน่
คือบ่ อุ้ย
ดอกแรกแหกหมานพี่น้องดอกยางบิ๊กเลย
ป
เป็นผึ่งเขาใหูญ่หรือว่าผึ่งเขาเจ้าเนาะ
น แม่นจ้า
เห็นว่าดอกใหญ่ๆบ่ทันเฒ่าได้พี่น้องนี่เบิ่งใต้ท้องนั่นยังดีอยู่นั่น
ยั่งจ้ายั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายกันเสาร์วันที่เท่าไดยายเกด
ที่25 กันยาปีพ.ศ. 2526จ้า
กลับมาหลุนน้ำกันคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิตามหาเห็ดปวกฟ้านปวกไฟล่ะจักสิหมานบ่หมาน แต่ว่าช็อตแรกแหกหมานว่าสิลงไปเบิ่งเห็ดเผิ่งเขาใหญ่พี่น้องเทื่อฟุกเทื่อหมาน ก็ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องถ้าบ่หมานเผิ่งเขาใหญ่ก็สิตามหาจนหมานพุ่นล่ะพี่น้อง สุดท้ายก็สิตามหาเห็ดกอเนาะ
จ้า
คันเพิ่งเขาใหญ่บ่หมานก็สิลองไปเบิ่งเห็ดปวกถ้าบ่มีเห็ดปวกก็ตามเห็ดกอเอาจนได้พุ่นล่ะพี่น้อง ก็ทักทายทุกคนทุกท่านพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศ ไปร่วมเดินทางนำกันอีกคือเก่าพี่น้อง ไป
ไปไปจ้า
อ๋อก็เดินทางเขาหอดไม้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ตามเบิ่งเห็ดเผิ่งเขาใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ตามป่ายางหน้านี่ล่ะ ก็ลุ้นนำกันสิไหลสิหมานบ่พี่น้องมาหอดนั่งเฝ้าเลยพอแล้วบ่ยายเกด
เบิ่งแน่พี่น้อง
ดอกใหญ่ขนาดนอ
ดอกใหญ่หาดอกเต็มตายายเกดเด้อนี่
สองดอกแกงกินสองคนบ่เบิดได้พี่น้องเอ้ยมึงแน่
คือบ่ อุ้ย
ดอกแรกแหกหมานพี่น้องดอกยางบิ๊กเลย
ป
เป็นผึ่งเขาใหูญ่หรือว่าผึ่งเขาเจ้าเนาะ
น แม่นจ้า
เห็นว่าดอกใหญ่ๆบ่ทันเฒ่าได้พี่น้องนี่เบิ่งใต้ท้องนั่นยังดีอยู่นั่น
ยั่งจ้ายั่งยั่ง
โอ้ยอย่างงามเลย
เบิ่งกระตาข่อย หาดอกเต็มตา
โอ้ กันได้หาดอกนี่เต็มกระตาพี่น้อง
โอ้โอ้ นักเอียงข้างหนึ่ง
ลักษณะเพิ่นเกิดก็เกิดตามฟังห้วยฟังห้องนี่ล่ะพี่น้องนี่ บริเวณเป็นป่ายางนา
คนเอาน้ำฟังเดี๋ยวหน่อย
รอรุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นความใดความหมาน้ำกันมื้อนี้ เป็นผึ่งเขาใหญ่เป็นผึ่งหยังแหน่มื้อนี้สิหมานเฮ็ดหยังแหน่ก็รุ่นน้ำกันพี่น้อง เฮ็ดผึ่งเขาใหญ่ก็หมานไปดอกเดียวพี่น้อง เปลี่ยนทดลองลองรอหาเฮ็ดปวกเบิ่งก่อนพี่น้องบัดนี้เทื่อฟุกเทื่อหมานถ้าบ่หมานจังได๋ก็สิ แม่นขึ้นโน่นตามหาเฮ็ดกอพุ่นล่ะพี่น้องบัดนี้ตามหาเฮ็ดบ่พอพี่น้องเฮ็ดปวกก็บ่พอ ก็เฮ็ดผึ่งเขาใหญ่ดอกเดียว ขอผลไม้ป่ากินผลไม้ป่าเด้อพี่น้องบัดนี้ เป็นลูกไข่เขาล่ะพี่น้องกำลังเริ่มสุกพุ่น
อุ้ย
แม่นได้บ่ยายเกด
บ่มันต้องตัดใหม่
เอาได้บ่น้อบาน เอาไปตาได้อยู่ตัวละ
ได้เลยเนาะ หยาบเนาะ
หยาบได้เป็นเครือเป็นเถา บางคนเกินเงาะป่าล่ะพี่น้องโอ้ยเพิ่นรวมล่วงล่นล่ะ
โอ้
ทุกแห่งเนาะ
สุกแห้ง
พี่น้องลักษณะหน่วยเพิ่น มีรสหวานหอมพี่น้องเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง
โอ้หวานแห้ง
หวานเพราะว่าสุกเต็มทีนะ โอ้ยจนห่วงเนาะ
จนห่วง โอ้ยได้แล้วไปเรียกคนอื่นบ่
ไหนละบ่
ไปแล้ว
นะเบิ่งลักษณะพี่น้องนี่ยายเกดซอยเอามาจนได
งามเนาะ
โอ้งามแม่ง เป็นลูกไข่เข่าล่ะพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าบักไข่เข่า บางพื้นที่เพิ่นก็ว่าเงาะป่า ลักษณะข้างในเพิ่นพี่น้อง เอาไปไว้
สูงๆ
กำลังได้ปัวหนึ่ง
ดึงออก เดี๋ยวสิเบิ่งอีกหัวหนึ่ง
หวานอยู่พี่น้อง ยายเกดสิซอยเอาอีกปัวหนึ่ง
หัวนี้มันห่วงเบิดบ่
เอากินยากเด้อพี่น้องเพิ่น มัก เลื่อยขึ้นตามต้นไม้ใหญ่ๆ
เลื่อยก็บ่เลื่อยต่ำเจนะเลื่อยสูง
คันต้นต่ำๆก็บ่มาก เปลี่ยนขึ้นมาปลาบนเด้อพี่น้องบัดนี้ เพิ่งเขาใหญ่ก็มันไปดอกหนึ่งเฮ็ดบวกก็บ่มีพี่น้องนี่เพิ่งดำดอกหนึ่ง คันปลาบนก็สิมันพอได้แกงอยู่ดอกพี่น้องแม่นบ่หลายก็ได้ เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
มีข้างปุ่น2-3 ดอก
ตัวนี้เพิ่งขมิ้นพี่น้องจูมขึ้นใหม่
ทางปุ่นเฮ็ดเพิ่งขาว
ขาวอีกดอกหนึ่ง กำลังพอดอกแรกพี่น้องเฮ็ดกอ เฮ็ดเริ่มบ่หลายเด้อพี่น้องช่วงนี้ กะไล่อีกดอกหนึ่งแกงได้อยู่
วันนี้มาจากมือบานเบิดเนาะ
แดงน้ำหมากพี่น้อง
แกงรวมกันหลายเฮ็ดมันค่อยแซ่บ
ช่วงเฮ็ดบ่หลายเฮ็ดหยังก็เก็บไปก่อนเด้อพี่น้องช่วงนี้ดอกหนึง ดอกนกยูง
โอ้
สภาพเนาะ
แนวแทะขนาด
เก็บตามสภาพเฮ็ดไปก่อนเด้อพี่น้องมานี่
อึดก็อึดโพดเฮ็ดก็ได้
เป็นช่วงเฮ็ดถอย รอยต่อเฮ็ดปวกสิเกิดประจักคือจุ่มหนึง ช่วงหลายก็หลายอีหลีพี่น้องเฮ็ด ช่วงหลายก็จนได้หาก็เก็บไปก่อนละพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้
ตามเฮ็ด
เป็นเฮ็ดหน้าแหล่เนาะ
แมนหาเฮ็ดปัวก็บ่พอพี่น้องเอ้ย
เป็นเฮ็ดหลังต่ำ ตัวนี้ของขาลายพี่น้องเกิดเป็นยุ่มเลย พนันยังบ่แท้ยางสวยอยู่เนาะ
โอ้ยบางแน่คนเด โตมันกิน
หอยเดือแท้ขนาด มันเป็นเห็ดเกิดบ่หลายละพี่น้องหอยก็เลยลุ่มกิน
พี่เอาตัวพี่ก่อน
คนดอกหนึง กินคือกันเนาะ
กิน
กินจนกิ่ว ดอกบัวเหลือเลยตัวนี้
ดู
สมบูรณ์
บ่สมติ
มีคือกันเนาะ
แม่น
มงมตัวน่ะ
หาหกดอกเนาะพวกหอมเนาะ
สิสลับซับเปลี่ยนกันเกิดโฮมนี่ช่วงหมู่เพิ่นเกิดบ่เกิดได้
แม่นอยู่
ช่วงหมู่บ่เกิดโฮมนี่ที่เกิดดอกนึง ยามได้สิปอบปวกฟ้านน้ำเขาพี่น้อง เฮ็ดหยังก็เก็บให้กว่าตาเป่าเฮ็ดข้าวแป้งพี่น้อง เอาถูกเฮ็ดมานี่มาอีกจุ่มนึง
จังได้สิปัวเฮ็ดปัวคือเพิ่นเนาะ
มันออกเป็นโซ่นต่ำดอกนึง
นางหาตะโพนโพนใดก็แปลนมิดอินซีมอยู่
หาปวกฟ้านก็บ่ค่อยเห็นพี่น้องปวกฟ้านก็เกิดเป็นโซนเด้อพี่น้องบ่เกิดทั่วไปอะไร บ่ได้มา2-3มื้อหลายแต่บานเนาะ
แม่น
บานแข็งอยู่พี่น้องสองดอก
แท้ขนาดเนาะ
ก็สลับซับเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยแล้วพี่น้องแดงน้ำมัน
พี่อีก ไปเบิ่งอยู่บ่ห่มเฮ็ดกอ
ไป เถื่อมาพี่น้อง
อ๋อใครอยู่ยังมีเฮ็ดหลังต่ำเก็บเนาะ
ใช่แต่ว่ามีเห็ดลังสำมีเห็ดแดงน้ำหมากให้เก็บนี่ถ้าคนบ่แบ่งยางงามได้เลยนี่
แม่โอ้พี่เด้
โอ้นั่นจุ่มหนึง ดอกหนึง
โอ้
ทั้งหมดทั้งหอยแถะเนาะ <laughs> เกิดบ่หลายพอเฮ็ดหยังยายเกด
โอ้ยปลาร้าข่อยบ่ยายเหลี่ยมเอ้ยเอาเฮ็ดปวกตาบดอกเดียว
พวกตับ
แม่น
<laughs> ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
ก็เฮ็ดปวกนั่นล่ะ
นี่เด้อเขาเจ้าว่าพลา
ดอกเดียวห้อยแถะสำนะ
เอ้ย โอ้ยใส่ราคาเพิ่นบ่ยายเหลี่ยม
มือเปลี่ยนไม้ไปตามเบิ่งเฮ็ดปวกอยู่
พูนโอ้ยขายาวขนาดต้นนี้
แพงเนาะ
แม่อุ้ยหักไม้หักไม้ เอาเพิ่นมันเบิดก่อนพอเพิ่น
โอ้ย
โอ้ย
อยากจะ10ดอกได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ยังแถะเนาะ
แต่เหลือเครื่อง
ปันกันคนละเคยสมบูรณ์แน่อยู่
ผลยังสมบูรณ์คักผล
จุ่มนั่นยางงามเลยพี่น้องผมอ่อนสี
จะพอเด้จะสองสามห่ม
จะมีรอยเนาะ
แม่นจ้ะ
แทะขนาด
โอ้ย
โอ้
กันมามื้ออื่นกันมามื้ออื่นบ่ทันเด้นี่
เหลือแต่ขาแล้วมันบ่เหลือดอกคนนี้เรากิน ยางงามเลยบัด
บ่พอเฮ็ดปัวก็พอแนวนี้ก็ไข่อยู่เนาะ
ได้หลายดอกเนาะผมนี่เกิดหกคักเด้อพี่น้องเฮ็ดกอก็ได้
ไข่อยู่ได้หกเจ็ดดอกเนาะ
ได้5-6ดอกอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
หนึ่งเปิดเบิ่งยางงามบ่
โอ้ยงามตัวละ
อู้ยางงามตัวนั้น จูมขึ้นไม้พี่น้อง
อยู่ทางปุ่นก็มีแนวแทะ
พออีกดอกหนึงบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ผมนี่มาหลายดอกแล้วเด้อพี่น้องนี่
สิ10 ดอกแล้ว
เดียวยางงามอยู่
ถือว่าออกคักอยู่เนาะ
ผมเดียว10 กว่าดอกเลย10 แม่นบ่
แม่นจ้ะ สิคิดว่าอยู่10นี่ล่ะ
ตัวนี้เพิ่งล้างแตกแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แกงแสบคือกันเด้อพี่น้องตัวนี้ เพิ่งว่าดอกนี้มันคืองาม
คือพอออกเป็นหมู่แหน่
มันสิเกิดเป็นหมู่แน่นอน แม่นบ่จะเกตนะ
แม่นล่ะเนาะ
เปิดเบิ่ง อู้ดอกยางงามตัวน่ะ
ที่อีกนี่
เอาสิมาเน็ตก่อเด้อพี่น้องมานี่
โอ้ ยมองแน่
ตรงไหนจุ่มยางงามแน่
ปุ่นปุ่นอีกไปยี่เลี่ยม สอง สี่
โอ้หมานแล้วบาดนี้หมานแล้ว โฮมบางหันก็ได้เป็น10เนาะ
จ้า
โฮมนี่1 2 3 4แล้วหา ทางหลังผมอีกดอกหนึงพี่น้องเลย
หายก็หมวกมึงแน่ขาพี่น้อง อุ้ย
จูมขึ้นไหม
ย่างก็พากันเงียงเลย
ดอกนี้ก็ยางงาม
อุ้ยเนาะ
6 ดอกพี่น้องโฮมนี่
<laughs>
ดอกที่3แล้วเนาะ
จ้า
นี่ดอกที่4พี่น้อง
อุ้ยบ่มีหมองตีเลยเด้อ
อุ้ยอย่างงาม
ปุ่นอีกแพ็คคู่
ปุ่น ดอกที่5ดอกที่6อยู่ปุ่น กำลังดันดินขึ้นพี่น้องตัวนี้
แม่น โอ้ยพี่น้อง
ที่แรกว่าสิบ่หมานเอาไปมาหมานอยู่เนาะ
เบิ่ง แม่นจ้า
มาหมานเห็ดก่อเด้อพี่น้องมัน เกิดหลีแห้งเนาะ
นี่ก็ดีโพดเนาะ
เกิดหลีไต่ค้อนหกๆพุ่นพี่น้องโอ้ยจุ่มอย่างงาม
<laughs>
ข้างหลังบ่แมนบ่แมน เห็นดอกหนึ่งยายเกดนะเอาได้บ่ผู้นี่
ได้อยู่
ได้บ่
ได้อยู่
ยังได้อยู่ดอกโอ้ยเพิ่นกินนั่นเด้เจ้าของเพิ่น
ยังได้โอ้ ย นี่เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นเฝ้าพี่น้องเอาจงมาให้อยู่
พี่ ดอกนี้เพิ่นบ่ทันเห็น
โอ้ย
เพิ่นค่ากินดอกใหญ่อยู่
บุ้ยขา
จูมงามแฮงขาใหญ่อีกแล้ว
พอเฮ็ดปัวกับพอสีแดงก็มีแห้งแล้วล่ะ
ใครอยู่พี่น้องว่าหมันเฮ็ดก่ออยู่3ห่มแล้วเนาะ
จ้า
อย่างงาม ตัวนี้ยุ่มนี่3 ดอกเลยพี่น้อง
แต่ยักดอกเลยนี่
หลายดอกได้ห่มนี่3 4 5 6 ดอกคือกัน
นาน
6กับดอกอันเถาดอกใหญ่ๆ
อุ้ย
เอาเขาท่าอยู่พี่น้องพี่คือบ่ค่อยเห็นคือไปเกิดอยู่ยอมเดียว
เนาะ
ปกติแถวนี่ตัวเพิ่นเกิดหลายแถวเหงาเพิ่นนี่ ยังไข่อยู่ประมาณเห็ดก่อเนาะ
จ้า
ฝนเกือบเต็มตายายเกตแล้วพี่น้อง
สามโพน
ค่ะมาเอา 3 ห่มเนาะ
สามโพ แม่นจ้ะ
ห่มละ10 ดอกก็มี7-8 ดอกก็มี เป็นแดงๆเลยบ่ยายเกต
เป็นแดงๆเลยสามบาน
นานห่มที่4มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยมีแต่บานใหญ่ๆเนาะ
<laughs> เต็มตาแท้
แสดงว่าเขาเจ้าบ่มาได้นี่
แม่น
มันเขาเจ้ามาบ่ได้บานแถวนี่จักดอก3
สามแม่นบ่สิ โอ้บ่แม่น
กัดขนาดนอกกัด
แมน
กินขนาดพี่น้อง
โอ้ย
ดอกใหญ่ปานใดก็ยังกินเบิดอยู่
กิน
แท้บ่ตัวนี้แท้คือกัน
แท้คือกันปุ่น
อู้แต่งามตัวละเหลือเคิงหนึ่ง
ปุ่นเหลือไข่เครื่องหนึ่งอยู่จ้ะ
คนละเคิงใครอยู่ปนปัน นี่ก็แท้ขนาดคือกัน
โอ้ ย แต่สะอ่อนเด้เจ้าแต่มันดูแถะ
แหน่แต่ละดอก คันบ่มีห้อยแท้เนาะ
จ้าโอ้ย
โอ้ยเต็มตาแล้วบาดนี่ พอยังอีกยายเกด
เฮ็ดปวกตาบยังวะ
เอา จักดอก
เคยเห็นดอกเดียว
เอาคือพอที่ละดอกแต่บาดนี่ เมื่อวานก็พอปกไฟดอกเดียว วันนี้พอมาแล้วดอกหนึ่งเนาะ
จ้านี่ไง
นี่ดอกที่สองจูมขึ้นใหม่ตัวละพี่น้อง
จุงขึ้นไหม ไปเอ้ย ขาเปิ่น
ขาเลิกแต่ได้ก่อน สัญญาณเฮ็ดปวกที่เกิดนะ
เดี๋ยวเด้อ
ตามปวกไฟเต็มโพ่นคือเขาเจ้าไข่อยู่
อู้เป็นตะคืออยู่เด้ โอ้ขาบอยะเอาไว้ตัว
น่ะ
ป้าดมาเห็ดอุปุอยู่แท้
<laughs>
มึงแน่พี่น้อง
เดี๋ยวจัก10จูมดิเนาะ ฮะกำลังมันไป2จูมพี่น้องเฮ็ดปวกตาบดอกนึงพี่น้องผมเนี่ย
โอ้ย
แต่ไข่อยู่ได้2-3 โมงผมผ่านมาเนาะ
จ้า
มันหลายอยู่
โอ้
ผมนี่กำลังมันดอกหนึ่ง
ย
แต่บอกกอร้ายคักผมนี่ เกิดก็เกิดในหมดบาดนี้ระวัง ใส่แหละ ดอกนึง
เห็ดหลังซ้ำ
เฮ็ดลังต่ำบ่
เออ
อุ้ยมันคือดอกใหญ่คักแต่ แดงน้ำหมากดอกนึง ยังไข่อยู่เต็มไปตาหนึ่งเลยเนาะ เต็มตาหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเป็นเห็ดกอ น้ำหมาก ช่วงเห็ดบ่หลายก็ยังไข่อยู่พี่น้องยังพอได้เก็บอยู่ ดอกนึงแดงน้ำหมาก ตาที่สองประมาณเห็ดกออีกบ่เห็ดแดงมาน
เห็ดแดงมัน
แดงสำตัวนี้ มีตรงหลังแต่ฝนก็ย่อยแล้วบาดนี้
อ๋อมาตักกัน
เนาะสิได้อวยกลับเด้อพี่น้องบาดนี้ พอจะเกตมีภารกิจต้องไปส่งเห็ดให้พี่น้องที่บนทักมานำ
ก็ตะสีแดงเด้อ
พี่ดอกเวลาหาก็สิเต็มสองตาอยู่ได้นี่เนาะ
คันว่าเฮ็ดปวกไฟก็พอตะพ่นพนกินพี่น้องเอ้ย
โพ่นเขาเจ้าเอาแต่เปิดพี่น้อง 2-3 โพ่นผลยายเกตดอกหนึงยางงามพุ่น
โอ้
ทั้งสามดอกยางงามเลย หมอมันเห็ดปวกก็ไข่อยู่ดอกมันเห็ดกอเห็ดหลังต่ำดอกนึง
อยู่ทางปีเฮ็ดแดงมาก
ตัวนี้แดงมัน เอาแกงแสบคือกันละพี่น้องตัวนี้ก็ได้
พี่โจมไหม
โอ้น่ะจูมยางงาม ตามหาเห็ดปวกไฟพี่น้องเรื่องของเรื่องปล่อยเห็ดหยังก็เก็บ
ปอตะโพนเนาะ
เห็นแต่พ่นเขาเจ้าเก็บเฮามันแต่แบบนี้ล่ะ แกงแสบคือกันละเนาะ บรรยากาศกับฝนสิหย่อยๆเด้อพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศเห็ดปวกเลยล่ะเนาะ
เฮ็ดลาโง่ใหญ่
เอา ละโงกคือเกิดเสยบาดนี่
เอา
ป้าพี่น้องเป็นละโงกขาว
มึงแน่กันยังบ่กินสิคักเด้
ละ โงกไข่ห่านเฮ้ยว่ามันไข่ห่านพี่น้อง ดอกไหม
อุ้ย
เอาละโงกละเกิดพี่น้องบาดนี่
พี่แม่นเบิดพี่
ดอกยางงามเลยทั้งผลไข่บ่ตาแห้งมือนี่มาหนอนเฮ็ดละโงกบาด
ทั้งพี่ไข่อุ้ยพี่น้อง ข่อย
ที่แรกว่าสิบ่มานพี่น้องตามเผิงเขาใหญ่ก็มานดอกเดียว
พี่ ตัวนี้อีหยังกินเพิ่น
โอ้ยยังเป็นไข่ยังกินเนาะ
จ้า
เกิดบ่แม่นย่ามเป็นสลา ไข่เพิ่นพี่น้องไข่ละโงกขาว ปานไข่ห่านว่ามันไข่ไดโนเสาร์
ปุ่น
นั่น
พี่อีกไก่หนึ่ง ตัวนี้ขึ้นหน่อยค่ะ
เป็นบ่ทันใหญ่เนาะเอาเลย แมนอยู่
อยู่นั่นแมน
โงกขาว ละโงกเหลืองอีกจุ่มหนึง ออกแนวไหนเนาะเห็ดเนาะ
แมนมันสิออกใหม่บ่
<laughs> เดาหยากคือกันล่ะ ฮะสรุปมื้อนี้คือเบิดมื้อพี่น้องบ่เห็นแสงแดดเลยมื้อนี้ เป็นคือฝนสิตกแต่ก็บ่ตกดอกพี่น้องมันเป็นคือหมอกปล่อยๆเอาแห้งน้อยจะเกต
แมน
ไปตามมีพายุมา
2 3 4
ถ้าเกิดพายุมาช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดปวกเด้อพี่น้องบ้านนี้ก็รอลุ้นนำกันมื้อนี้ตามหาแล้วบ่มีพี่น้อง
เอา
นั่นยายเกตมันไป2จูมแต่เป็นปวกตาบ เต็มโพ่นอยู่กันแน่กระบอเนาะ
ประมาณเห็ดละโงกใหญ่เด้อจ้ะ
<laughs> ละโงกใหญ่ก็ได้จูมหนึ่งพี่น้องไข่หนึ่งกับจูมหนึ่ง ยอดได้ยอดหมานผลงานการเดินทางเสาร์วันที่25 กันยายนปี66พี่น้อง ยอดได้ยอดหมานก็ถือว่าหมานอยู่ที่แรกว่าสิบ่หมาน เพราะการไปตามเมืองเฮ็ดเผิงเขาใหญ่ก็หมานไปดอกเดียวพี่น้องเฮ็ดเผิงเขาใหญ่ก็ได้ หลังจากนั้นก็ไปตามหาเฮ็ดปวกปวกขาวตามลำห้วยบ่มี ไปหมานเฮ็ดไอไปหมาน หมากหยังบุล่ะ มาไข่เขาผัวหนึ่ง <laughs> ก็เลยเปลี่ยนขึ้นป่าบนพี่น้องมาหมานเฮ็ดกอบานี่
แม่น
เจอเอา2-3หมเนาะเต็มกระตาพี่น้อง
จ้า กันเดียว
กะอ่อน2ดอกนี่บ่
กันเฮ็ดปวกไฟกับเฮ็ดปวกฟ้านเนาะ ก็ไปพอแต่หมองเพิ่นกิมพี่น้องเอ้ย
หมองเขาจะเอาโพ่นแตกเบิดปวกฟ้านพี่น้อง เอาดวงผสมพงกับเฮ็ดปวกว่าจักคือ บ่ท่านดนดอกกะสิหมานเฮ็ดปวก ส่วนตานี่ในแกงหนึงพี่น้อง ในเฮ็ดละโงกจุ่มหนึงกับเฮ็ดแดง เฮ็ดดินทั่วไปล่ะพี่น้อง เบิดหมานซ้ำนี่ละพี่น้องหลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชมคอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้